ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Guten Tag. Warte ich meine Freundin. Sie comes aus ไต้หวัน เขาเป็นคนไต้หวันค่ะหมู่เพิ่นเพิ่นรู้ว่าเรามา <laughs> ก็อยากมาซื้อของกับเราเราจะไปเอ่อร้านเอเชียนำกันค่ะ พอดีเรามาอยู่เอ่อตรงกลางเมืองแล้วแต่เพิ่นยังอยู่บ้านอยู่เพิ่นว่าขอเวลายี่สิบนาทีนี่ก็เวลาใกล้จะยี่สิบนาทีแล้วใกล้เวลานัดแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็มาจะไปร้านเอเชียไปซื้อของนำกัน
Ah, dia mau ke kampus.
คืออั่นเราก็ต่างบ่ได้แต่งงานคือกันค่ะก็เป็นวีซ่าเชงเก้นคือกันแต่ว่า <coughs> ไต้หวันเนี่ยจะได้ได้เป็นปีนะคะบางคนก็ได้สองปี เป็นเป็นวีซ่าเอ่อสั้นๆน่ะค่ะแต่แปลกเนาะบ้านเราจะได้แค่เก้าสิบมื้อแต่ว่าไต้หวันน่ะจะได้มาก จะได้หลายกว่า จะได้ยาวยาวกว่าค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ได้แต่งงานค่ะเพิ่นก็มาอยู่แบบแบบเอ่อเยี่ยมเยียนบ่วีซ่าเยี่ยมบ่หรือวีซ่าหยังบ่รู้แต่ว่าได้โดน โดนกว่าเมืองไทยได้นานกว่าเมืองไทยอืมแต่ละประเทศก็ต่างกันนะคะกฎระเบียบรอค่ะรอเพิ่นไปร้านเอเชียไปซื้อของซื้อกับข้าวนำกัน ตั๋วนะคะซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตั๋วเอ่อตั๋วรถเมล์ก็ได้รถแทรมก็ได้น่าจะมาเนี่ยน่าจะหมู่จะมาละน่าจะคันนี้แหละค่ะคืออันนี้เป็นรายเดือนค่ะ เป็นแพงบ่หกสิบเก้ายูโรประมาณจักบาทล่ะหกสิบเก้ายูโรเดือนหนึ่งแพงอยู่เนาะไปหมู่มายังน่าจะมาคันนี้แหละไปละค่ะกุ้งแกะเปลือกแพงกว่ากุ้งมีเปลือกเอาแบบมีเปลือกถูกมีเปลือกสดกว่าไปหาซอสที่นี่ได้เบิดทุกอย่างเนาะเบิ่งร้านค้ามีเบิดทุกอย่างค่ะเจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าอ่าควรจะมีอิหยังแหน่อิหยังที่ matching ที่คู่กันได้แม่นบ่อันบักกอกก็มีบักหุ่งบักกอกเบิ่งดูหน่วยละร้อยกว่าสองร้อยกว่าพู้นน่ะบักหุ่งสี่ยูโรห้ายูโรพู้นบักนาวก็บ่แพงนะคะหกสิบห้าเซนต์สองหน่วยบักบวบไทยไทยมีเบิดผักอันนี้ก็มีแหมเบิ่งผักหยังบ้านเราผักแพรวบ่ผักหยังมีเบิดทุกอย่างกะพงกะเพรา ไปต่อ ไปเบิ่งซอส ไปเบิ่งน้ำมันหอย น้ำมันหอยเบิด น้ำปลาก็ใกล้เบิดแล้วค่ะ แต่เอาให้เบิดอีหลีก่อนแล้วค่อยซื้อ ปลาร้าอ๋อ ปลาร้าเราใกล้เบิดแล้ว เดี๋ยวให้เบิดอีหลีก่อน เอาน้ำมันหอยก่อน ขวดกลาง ปลาร้าเหลืออยู่ น้ำมะขามก็เหลืออยู่ เอาแต่น้ำมันหอยอย่างเดียว ผงชูรสไม่ใช้ มีเบิดทุกอย่าง ขอแต่ให้มีเงินซื้อ มีเบิดทุกอย่าง กระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะ นี่น้ำมะขาม ไปใส่ก็ส้มตำสด น้ำมะขาม สำเร็จรูปเราบ่ต้องเอามาจากเมืองไทย แบบนี้ก็มีค่ะแบบเป็นตอนๆ เบิ่งหมู่ ของ Have everything?
Yeah.
And meatball. Yesterday I did meatball homemade.
You make meatball?
Yeah, I make.
Wow.
<laughs> Not perfect like uh, market, but can eat. <laughs> มาอีกแล้ว ปูนาสี่ยูโรนะคะ สามจุดเก้าเก้า สี่สามสิบสองประมาณร้อยสี่สิบบาท สี่ สี่ สี่สี่สิบหกโอ้ร้อยห้าสิบบาทพุ่นติถ้าเกิดสี่สิบบาท กุ้งกุ้งกุ้งตัวใหญ่ เออบ่แม่นอ่ะปู ปูม้าตัวใหญ่สองตัว ห้า หกกิโล ประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาท มีเบิดทุกอย่างนะคะ มีมีหอย แบบเจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะ เพิ่นจะมีทุกอย่าง ขอนๆมาทั้งเมืองไทยเบิดนะคะ เพิ่นรู้ว่าคนไทยชอบกินหยังพู้นน่ะ เบิ่ง ข้าวหลามแช่แข็ง ไอติมของเด็กน้อย เบิ่งดูข้าวหลามก็มีข้าวต้มพู้นน่ะ ข้าวต้ม อันนี้นะคะ อันขนมหยังก็ห่อหมก มีเบิด เบิ่ง มีเบิดขนมไทยๆตะโก้ มีเบิดนะคะ มันเผือกทุเรียน ทุเรียนแช่แข็งเก้ายูโรเห็นบ่ ประมาณสองพูได้ เก้าสี่สามหกสามร้อยกว่าบาท มัน มันเทศ มีเบิดทุกอย่าง นี่ก็เป็นกุ้งเป็นปู เป็นเครื่องเทศก็มีค่ะ นะคะบอกพ่อบ่าวแล้วบอกว่าเครื่องเทศบ่อึดบ่อยาก ซองหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทเพิ่นก็บ่เชื่อเพิ่นอยากได้จากเมืองไทย เนี่ย เครื่องเทศเยอะแยะนะ นี่ค่ะ ผักดองก็มี เมื่อกี้เราซื้ออันนี้ไป เอาไปกินกับข้าวต้มนะ ข้าวต้มพอดีได้ไข่เค็มมาจากเมืองไทย บ่แพงประมาณสี่สิบบาท มันก็แพงแล้วนะคะบ้านเราประมาณสิบกว่าบาทเนาะเนี่ยผักดอง ผง seasoning สำหรับซุป มันจะมี ผงปรุง รสดีนะคนอร์ ซอส ต่างๆนี่ค่ะ สำหรับของเอเชียร้านแขกก็อีกอย่างหนึ่งนะคะร้านแขกเขาก็จะขายของที่คนแขกกินนะคะ เนี่ยก็จะมีปนๆกันแน่มีถั่ว นะคะสารพัดถั่ว หลายอย่าง แป้ง ของเวียดนาม นะคะ โอเคค่ะไปต่อเนาะจ่ายตังค์ละ ไปจ่ายตังค์ ไปอีปูไปทอด <laughs> ได้กุ้ง น้ำมันหอยกะทิอันนี้ไส้ลาบค่ะ หอมเปรย์ หอมป้อม ขนมเส้น ถั่วนี่หวานหวานถั่ว มันซ้ำเนี่ยค่ะ ไปไปจ่ายตังค์ Since when you are in Deutschland in Darmstadt? When you back?
Uh, since um, I on the middle of uh, February,
Oh,
I mean the end of February,
yes, yes.
twenty I think it's twenty twenty
The end.
February.
Mm.
Yeah.
That that time is very cold.
Yeah, the time's cold.
Oh, wait.
I know you, you have bad luck because once you once you leave,
Huh?
once you leave and it starts to snow.
<laughs> I'm good luck. Snow, wow, but very beautiful.
It's very beautiful.
Yeah, my boyfriend said crazy <laughs> because I like uh, snow.
Yeah.
Everywhere is white.
Yeah, I was even, you know, have a snow snowball fight with my boyfriend.
Yeah, I saw one picture you said. I
And this is
I I like to do this than snowboard.
it's very it's very a lot of snow. This is just just right behind where where my the apartment.
Not far, not far. Yeah, the forest
No, this is not forest. This is a parking space.
park. Oh,
Just just uh where my apartment is.
<laughs> it look like forest. Huh? It's by nature.
Yeah, right? Yeah. It's a lot of everywhere. This is the milk, uh, the one one road of milk.
Yeah, yeah.
It's like
And after milking, you have to careful because strong.
it's very slippery. Yeah.
I
It's very beautiful.
yeah think we can wait here. Think I making video say bye bye with friend.
Huh? What?
Say bye bye. Say bye.
Okay. Bye bye.
Bye.